สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มินพาน้องซูชินะ มารีวิว นี่ นะคะเบาะที่พี่มินซื้อให้น้องซูชินะ ก็เข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาเนาะก็ไม่ค่อยชินหรือไม่ค่อยชอบก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าให้น้องซูชิก็เวลาเขาพักวิ่งเล่นเนาะ ปีใหม่แล้วนะคะ พี่มีน้องซูชิก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขมากๆนะ เดี๋ยวไว้ปีใหม่เนี่ยต้องมีอะไรใหม่ๆในคลิปพี่มินแน่นอนช่องพี่มินจะมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นเข้าไปแล้ว หรรษามากขึ้นนะคะรีวิวขนมของเล่นมากขึ้นฝากกดติดตามด้วยนะ มิมีกับซูชิจะเหมือนเดิมและอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็คืออาจจะมีสมาชิกเพิ่มนะคะ อันนี้ก็รอก่อนนะอาจจะมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาในช่องมินโดรี่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วไว้เจอกันนะคะ โอเคบ๊ายบาย